เดี๋ยวจะพามามาชมนะครับ พระนอนที่องค์ใหญ่ที่สุด เชื่อได้ว่าใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ที่บ้านแก่นท้าวตำบลเม็กดำอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดสารคามมหาสารคามนะครับนี่ฮะกำลังก่อสร้างองค์ใหญ่มากพระนอนสีขาว เห็นได้จากทางไกลเลยนะครับ เข้ามาถนนใหญ่เนี่ยมองเห็นองค์พระชัดเจน ตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง เดี๋ยวจะพาเข้าไปรับชมก่อน เชื่อได้ว่าถ้าสร้างเสร็จเนี่ยจะงดงามเป็นอย่างยิ่งครับ เดี๋ยวพาไปชมพระพักตร์ของพระพุทธรูปนะสวยงามมากครับมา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  พระเจ้าสะท้านฟ้านะครับ มีเขียนไว้ที่สังฆาติของหลวงพ่อนะครับ ดูพระพักตร์ของหลวงพ่อยิ้มเมตตามากนะครับ หากใครมีโอกาสเดินทางผ่าน มาทางเส้นทางนี้ก็สามารถแวะเข้ามากราบไหว้ขอพรได้นะครับ หรืออยากจะมาร่วมทุนทรัพย์ปัจจัยในการสร้างก็ได้เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้กำลังทำการก่อสร้างอยู่นะครับ ถือได้ว่าเป็นพระนอนที่องค์สีขาวที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็ดีนะครับต้องใส่แว่นตาดำนะไม่ใช่ว่าไม่ให้เกียรติสถานที่นะครับ แต่ว่าแสงมันแสบตามาก เพราะว่าเป็นพื้นเป็นสีขาวนะครับ ดูครับ อู้ใหญ่มากครับ พระเจ้าสะท้านฟ้าครับ สะท้านจริงๆครับ มองเห็นมาจากถนนใหญ่เลยนะครับ นี่ นี่สามารถเดินขึ้นมาไหว้พระนอนจำลองที่พระกโบระหรือข้อศอกของหลวงพ่อได้นะครับ จะเห็นคนตัวเล็กมาก จุดนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับ เป็นสะพานที่เป็นทางเชื่อมระหว่าง พระเจ้าสะท้านฟ้าถึงพระธาตุอินแปลงนะครับ ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินนะครับ ได้อีกจุดหนึ่งนะฮะที่สวยงามมาก เป็นมุมที่เขาเรียกว่าเป็นมุมธรรมชาตินะครับ ก็อีกมุมหนึ่งที่สวยงาม เชิญชวนมากราบไหว้ขอพรและเยี่ยมชมนะครับ สวัสดีครับ